สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแก้ สำหรับใครที่สมัครBitkub ไม่ได้นะครับผม แบบว่าตอนสมัครที่ว่าจะยืนยันอีเมลนะครับผม ไม่ได้ แบบว่าเราส่งแบบว่าทางแอปพลิเคชันเขาส่งอีเมลมาให้เราแล้วเรากดยืนยันไม่ได้นะครับผม อะไรประมาณนี้ส่วนผมก็สมัครแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้นะ เอาไว้แลกเหรียญนะครับผม เอาไว้เทรด เอาไว้แลกเหรียญนะ แต่ผมก็เอาไว้แลกเหรียญนะเนี่ย เขาเนี่ยเอาไว้แลกเหรียญ แอปเป็นอะไรเนี่ย เข้าไม่ได้ เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะ เนี่ยยังส่งเรื่องอยู่นะผมตอนเนี้ย ก็คือยืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้ว แต่ยังส่งเรื่องไปอยู่ ตอนนี้ก็ผ่านมา2 วันแล้ว เขาบอกว่าการยืนยันตัวตนระดับหนึ่งจะดำเนินการตามคิว ซึ่งจะทราบผลภายใน 1-15 วันสำหรับลูกค้าทั่วไป 60 วันอายา อันนี้สำหรับคนที่ยืนยันอีเมลแล้วนะครับผม ยังตอนนี้ผมก็ยืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็ยังส่งเรื่องอยู่นะครับผม ก็ยังไม่เปิดเนาะ แอปเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยหมุนติ้วๆเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็คือผมสมัครไว้สำหรับแลกเหรียญนะครับผมเนี่ย โอ้ยแอปช้าจังเน็ตก็แรงอยู่นะ เอาไว้แลกเหรียญจากโทแคทนะครับผมเนี่ยผมเอาไว้แลกเหรียญจากตรงเนี้ย เนี่ย เอาไว้แลกเหรียญเนี่ย เอาไว้แลกเหรียญจากแอปเนี่ยที่เราไปสแกนหน้ามานะ ตอนนี้มีอยู่เนี่ย 1,100 บาท เอาไว้แลกนะ ส่วน ที่ว่าใครไม่ได้เข้าตรงอีเมลนะผมอีเมลมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ในอีเมลนั่นแหละครับผมตอนที่เราสมัครแล้วก็เนี่ยส่วนมากเราจะดูแค่ตรงนี้ถูกปะ ส่วนมากเราจะดูแค่ตรงเนี้ยแต่เนี่ยจริงๆอีเมลมันอยู่ในอีเมลขยะนะครับผมให้เราเข้าไปตรงนี้มันจะอยู่ในถังขยะกับ อีเมลขยะนะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจมันถึงเข้าตรงนี้นะปกติไออีเมลถังขยะเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นอีเมลที่เราไว้ลบทิ้งถูกปะลบแล้วมันก็จะมาอยู่ในอีเมลถังขยะแต่ดูดิของผมเนี่ยเห็นปะมันเข้ามาเนี่ยเห็นปะ ผมไม่ได้กดลบเนี่ยมันเข้ามาในอีเมลถังขยะแต่จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เห็นปะมันเข้ามาแต่ เนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเห็นปะ Bitkub เราเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ เห็นปะให้เรายืนยันกดสมัครบ้างเนี่ยยืนยันการสมัครเป็น Bitkub ให้เรากดสมัคร ให้เราเข้าไปในอีเมลขยะกับถังขยะนะครับผมถ้าเราไม่เห็น ตรงอีเมลทั่วไปนะเนี่ยเห็นปะยืนยันอีเมลสำเร็จแล้ว เนี่ยเห็นปะมันอยู่ในตรงเนี้ย มันอยู่ในอีเมลขยะนะครับผมเพราะปกติโดยทั่วไปแล้วอีเมลมันจะเข้ามาหน้าปกติถูกปะที่เรา เนี่ยหน้าหลักตรงเนี้ยเนี่ยปกติเลยเห็นปะมันจะเข้ามาตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ยมันกดยืนยันไม่ได้นะครับผม เนาะเนี่ยมันกดยืนยันไม่ได้มันจะแจ้งเตือนแค่การเข้าสู่ระบบเท่านั้นเห็นปะเนี่ย มันจะแจ้งเตือนการเข้าสู่ระบบ Bitkub เท่านั้น แต่ถ้าเราจะกดยืนยันอีเมลยืนยันที่เขาส่งมาตอนที่เราสมัครอะ ให้เรากดเนี่ย มันจะอยู่แค่2ที่ครับผมอีเมลขยะกับถังขยะเนาะ เผื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ